สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ Bitcoin ครับ แล้วก็ Bitcoin Dominance เริ่มจาก Bitcoin ครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราในเทรนด์ขาขึ้น ซึ่งเราครับมีการฟอร์มเป็นเส้นแนวต้าน 50,000 เหรียญ แต่ว่าเราจะเห็นได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาครับมีการเบรกออกมาจากแนวต้านนะครับ 50,000 เหรียญ หรือเราจะมองว่ามันเป็น W pattern ก็ได้ครับ ทีนี้เราเบรกขึ้นครับ แต่ว่าครับก็อย่างที่เห็นก็คือเรามีการตกลงมาเพื่อ retest เส้นแนวต้านนะครับ เป็นแนวรับ เรามีการเบรกกลับขึ้นมาเบรกจาก high เก่าของราคาครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ high ตรงนี้ครับที่ราคาเนี่ยยังไม่สามารถเบรกไปได้ ซึ่งถ้าเราผมมองว่าถ้าเราเบรกเส้น high ตรงนี้ครับ จะเป็นการ confirm การ break out ของราคาครับ นั้นราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปครับ เพื่อแตะที่ target ของ W pattern นะครับ ที่ราวๆ52,157 เหรียญ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ครับ Bitcoin ก็ค่อนข้าง bullish มากๆครับ เนื่องจากเทรนด์ในขาขึ้นของมันครับ มันจะมีการฟอร์มเป็นแนวต้านตลอด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ที่เราเบรกจากแนวต้านนะครับ นี่คือจุดที่ break out ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงครับ ต่อมาตรงนี้ก็แนวต้านเหมือนกันครับ ราคาเบรกใช่ไหมครับ ราคาก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนั้นตรงนี้ครับ แนวต้านตรงนี้ครับ ถูกเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เรายังเหลือแค่ high เก่า ถ้าราคาเบรกออกมาได้ครับ ผมมองว่าราคานะครับก็จะน่าจะมีการพุ่งขึ้นต่อในเทรนด์ขาขึ้น อีกอย่างนึงก็คืออย่าลืมว่า แนวต้านนะครับที่ 50,000 เหรียญเนี่ยมันเป็นแนวต้านที่แข็งแรงแทบที่สุดเลยนะครับสำหรับ Bitcoin ที่จะต้องเบรกขึ้นมาให้ได้ แล้วหลังจากการเบรกนะครับผมมองว่า target ต่อไปเนี่ยหรือว่าแนวต้านที่อยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้ครับ ก็คือแนวต้านตรงนี้ครับ ที่ 51,200 เหรียญ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าลองดูที่ Fibonacci Retracement เราเห็นได้ว่าโซนตรงเดียวกันครับ หรือว่า 51,200 ถึง 1,300 เหรียญเนี่ย มันเป็นเส้น 0.618 Fibonacci Retracement ซึ่งตรงนี้ครับเป็นหนึ่งในเส้นที่เราต้อง break ไปให้ได้ครับ แต่เนื่องจากว่าถ้าเรา break จาก 50,000 เหรียญเนี่ย ผมค่อนข้างคิดว่านะครับ ราคาเนี่ยก็อาจจะมี volume มากพอที่จะขึ้นไปแล้วเบรกออกจาก 0.618 ไปได้มากกว่าการเด้งกลับลงมาครับหรืออีกอย่างถ้าราคาเนี่ยจะเด้งกลับลงมาครับ เราก็ยังมีแนวต้าน 50,000 เหรียญครับ ที่อาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆสำหรับ Bitcoin แล้วก็เส้น 0.5 Fibonacci Retracement ด้วยครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับที่ราคาเนี่ยฟอร์มเป็น range ก่อนจะ break out ขึ้นมาใช่ไหมครับ ราคาครับ break ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีการฟอร์มเป็น low ที่ใกล้สุดนะครับ หรือว่าการออกข้างก่อนจะ break out ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าเรา take position หลังจากการ break out ไปเลยนะครับ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงครับ เนื่องจาก stop loss ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยในกราฟ 1 ชั่วโมง เรามี low นะครับที่จะใช้เป็น reference นะครับ ก็คือ low ตรงนี้ นั้นคุณจะเห็นว่า stop loss เนี่ยมันค่อนข้างไกล อีกอย่างหนึ่งก็คือครับ ผมจะมั่นใจตั้งกับ low ครับที่มีการออกข้างสักนิดนึงมากกว่านะครับ เนื่องจากมันบ่งบอกได้ว่าโซนที่ราคาเนี่ยมีการเด้งกลับมาที่ low ตรงนั้นครับ เป็นโซนที่มีความแข็งแรงจริง ๆ ครับ ไม่เหมือนโซนที่มีการ test รอบเดียวแล้วเด้งขึ้นเลยครับ นั้นคุณเห็นว่าราคาครับก็มีการดิ่งลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ คือคนส่วนใหญ่นะครับที่เขา เทรดการ break out หรือว่า pattern ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะตั้ง stop loss ครับไว้ใกล้กับแนวต้านครับ โทษทีครับใกล้กับแนวรับหรือว่า neckline ตรงนี้ เช่นเขาซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะตั้ง stop loss ไว้แค่ตรงนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือสิ่งที่เห็นครับ ราคาครับก็มักจะมีการตกลงมาครับ เพื่อ ชน stop loss ของคนพวกนี้ครับ เสร็จราคาก็เด้งขึ้นครับ ดังนั้นครับ เราไม่ควรตั้ง stop loss ไว้ใกล้กับ market structure หรือว่าโครงสร้างของตลาดครับ เราควรตั้งมันอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะ reference ตรงนี้เนี่ย เราควรจะตั้งมันต่ำกว่า low ตรงนี้เรา1 ATR ครับ อย่างน้อย เพื่อที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ราคาเนี่ย พุ่งกลับลงมาแล้วชน stop loss แล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้ครับ หรือถ้าคุณนะครับดูในกราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่าสุดท้ายนะครับราคาเนี่ยดิ่งลงมาใช่ไหมกวาดเหล่า stop loss ของคนที่มาลองนะ break out ตรงนี้ไปหมดแล้วราคาก็มีการเด้งขึ้นมา ปิดแท่งอยู่ข้างบนครับ ซึ่งถ้าใครนะครับเป็นสายเทรด4ชั่วโมงเนี่ยแท่งนี้ครับก็เป็นแท่งที่ดีมากที่จะเข้าซื้อนะครับ เพราะว่ามันบอกถึงว่า มีการ fake out ลงมาด้านล่างครับ ซึ่งบอกถึงแรงขายโทษทีครับแรงซื้อที่รุนแรง ในตลาดครับ พร้อมกับเส้นแนวรับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าเราซื้อในแท่งนี้เนี่ย หมายความว่า เราไปในทิศทางเดียวกับ whale ครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ทำเหตุการณ์นี้ได้ครับ ก็คือพวกที่มีเงินหนาๆในตลาดอย่างเช่นพวก whale ที่เขาจะมา ซื้อนะครับ ต่ำกว่าเส้นแนวรับ ราคาดิ่งมาใช่ไหมครับเขาก็ซื้อขึ้นดังนั้นครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดดีครับ ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยจะเข้ามาเทรดตามเงินก้อนใหญ่นะครับในตลาด ตอนนี้สิ่งที่เหลือครับก็แค่ราคาเนี่ยอาจจะต้องขึ้นมาเพื่อ break high นี้ให้ได้ครับ ถ้าลองดูในกราฟ1ชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง จะเห็นได้ว่า high นี้ครับก็ทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงเหมือนกันครับ เพราะว่าเราเห็นได้จากขนาดของไส้เทียนครับ ที่ราคาเนี่ยขึ้นมาแตะ นั้นบ่งบอกได้ว่าแรงขายจากเส้นตรงนี้ครับก็ยังแข็งแรงอยู่ ถ้าใครครับอยากจะรอการ confirm การ break out ก็จะรอให้ราคาครับมีการ break จาก high นี้ก่อน หรือถ้าใครครับอยากจะซื้อใน position ที่ดีครับ ก็ อาจจะรอให้ราคาตกลงมาครับ แล้วซื้อจากโซนตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ครับผมอยากให้ดูที่ Bitcoin Dominance นิดนึงครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย altcoin หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็พุ่งขึ้น all time high break ออกไปไกลมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับ Bitcoin เนี่ย นั้น ถ้าลองมาดูที่กราฟของ Bitcoin Dominance ครับ เราจะพอรู้ได้นะครับว่าเราเนี่ยจะควรจะ take profit ณตำแหน่งไหนกันดี เพราะว่าหลังจากราคา break all time high ไปแล้วเนี่ย มันก็แทบไม่มี เพดานหรือว่าแนวต้านเลยนะครับ ที่เราอาจจะใช้เป็น reference ในการ take profit ออกจากการเทรดของเรา นั้นถ้าเราลองดูที่ Bitcoin Dominance ครับ เห็นได้ว่ารอบที่แล้วนะครับของ Bitcoin Dominance เนี่ย หรือว่า Altcoin Season ก็คือ Bitcoin Dominance มีการร่วงลงมา จนถึงนะครับแนวรับตรงนี้ครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้ เป็นโซนของแนวรับนะครับ Bitcoin Dominance เนี่ยมีการออกข้างนิดนึงครับ แล้วมีการเด้งขึ้นครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ ถ้าเราลองมองในภาพรวมเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ เพราะเราดิ่งมาจากข้างบนนี้ นั้นการ pullback แค่นี้ครับ มันก็ยังมองเป็นเทรนขาลง นั้น Bitcoin Dominance ครับ ก็เลยมีการดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งครับ ฟอร์มเป็นคล้ายๆกับ Altcoin Season อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าถึงจุดหนึ่งนะครับ Bitcoin Dominance เนี่ยมีการฟอร์มเป็นฐานของราคาตรงนี้ครับ โซนตรงนี้ แล้ว ราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นครับ ฟอร์มเป็น pattern ครับ W pattern แล้วหลังจากราคาของ Bitcoin Dominance มีการเบรกออกจากเส้นแนวต้านครับ หรือว่า neckline ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงครับ แล้วตอนนั้นครับ Bitcoin เนี่ยก็ outperform altcoin หลายๆตัวครับ จนมาถึงรอบนี้ใช่ไหมครับ เรามี altcoin season ที่ครับราคาครับเหมือนจะฟอร์มเป็น pattern เดิมก็คือ มีการดิ่งลงมารอบหนึ่งครับ เด้งกลับขึ้นไปฟอร์มเป็น wedge แต่ว่าเรา break down ลงมาครับ แล้วก็ดิ่งลงมา นั้นตอนนี้ครับเราอยู่ที่โซนตรงเดิมครับ แล้วเราก็เหมือนกับว่าจะฟอร์มเป็น pattern คล้ายๆแบบเดิมด้วย ในโซนแนวรับตรงนี้ นั้นผมมองว่าครับ ถ้าราคาของ Bitcoin Dominance เนี่ย มีแท่งเขียวครับที่บอกถึง แรงซื้อนะครับ หรือจริงๆมันไม่ใช่แรงซื้อนะครับ มันก็คือแรงซื้อในกราฟ Bitcoin เทียบกับ Altcoin เด้งขึ้นครับ ถ้าเราอาจจะเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็อาจจะเป็นกราฟ daily หรือว่ากราฟ weekly เช่นในแท่งตรงนี้ครับ มีการฟอร์มเป็นคล้ายกับ แท่ง reversal นะครับ pattern แบบนี้ โดยเฉพาะในกราฟ weekly นะครับ อาจจะมองได้ว่า เงินนะครับในตลาดคริปโตส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไหลกลับเข้าไปในตลาด Bitcoin พร้อมกับการ break out ของ Bitcoin นะครับที่ราคาจะมีการเด้งขึ้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วมีโอกาสเกิดขึ้นมากๆเลย นั้นเราก็ควรจับตาดูครับว่า Bitcoin Dominance เนี่ยจะมีการ react กับเส้นแนวรับตรงนี้ยังไงครับ จะมีการเด้งขึ้นหรือว่าจะมีการ break down ลงไปเลย ซึ่งถ้าราคามีการ break down ลงไปนะครับ ผมมองว่าเอาคอยหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็น่าจะพุ่งขึ้น all time high ไปอีกหลายรอบครับ เนื่องจากข้างล่างนี้นะครับ มันไม่มีแนวรับสำหรับกราฟของ Bitcoin Dominance เลยครับ หรือว่าจะเป็น all time low ของ Bitcoin Dominance นั่นเองครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในกราฟของ Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Dominance ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ